มีผลฟุตบอลเจลีก 1 นัดที่ 9 ของฤดูกาล 2020 ที่ลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคม 63 ที่ผ่านมามาฝากกันนะครับ รวมไปถึงอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุด เราไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี สำหรับฟุตบอลเจลีก 1 ที่ลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคม มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 2 คู่นะครับ เราไปเริ่มกันตั้งแต่คู่แรกซานเฟรซเช่ฮิโรชิมาเปิดบ้านเอาชนะโชนันเบลมาเร่ 1-0 และอีก 1 คู่เซเรโซโอซาก้าเสมอกับ FC โตเกียวไปแบบไร้สกอร์ 0-0 จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนเจลีก 1 กันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนเจลีก 1 ล่าสุด อันดับที่ 1 ยังคงเป็นคาวาซากิฟรอนตาเล่แข่ง 9 นัด มี 25 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 2 กัมบะโอซาก้าแข่ง 9 นัด มี 19 คะแนน อันดับที่ 3 เซเรโซโอซาก้าแข่ง 9 นัด มี 18 คะแนน อันดับที่ 4 นาโกย่าแกมปัสแข่ง 8 นัด มี 17 คะแนน อันดับที่ 5 คาชิวะเรโซแข่ง 9 นัด มี 16 คะแนน อันดับที่ 7 FC โตเกียวแข่ง 9 นัด มี 15 คะแนน อันดับที่ 7 อุระวะเรดเดมอนแข่ง 9 นัด มี 14 คะแนน อันดับที่ 8 ซานเฟรซเช่ฮิโรชิมาแข่ง 8 นัด มี 13 คะแนน อันดับที่ 9 คอนซาดาเล่ซัปโปโรแข่ง 9 นัด มี 12 คะแนน เรามาต่อกันที่ข้างล่างของตารางคะแนนกันต่อนะครับ อันดับที่ 10 วิสเซลโกเบ แข่ง 9 นัด มี 12 คะแนน อันดับที่ 11 โยโกฮาม่าเอฟมารินอสแข่ง 9 นัด มี 11 คะแนน อันดับที่ 12 คาชิมะแอตเลอร์ แข่ง 9 นัด มี 10 คะแนน อันดับที่ 13 เวกตะเซนได แข่ง 9 นัด มี 9 คะแนน อันดับที่ 14 ชิมิสุเอสเพาแข่ง 9 นัด มี 8 คะแนน อันดับที่ 15 ซางันโทสุ อันดับที่ 16 โออิตะเทริตะ ต่างก็แข่ง 9 นัด และมี 7 คะแนนเท่ากัน อันดับที่ 17 โยโกฮาม่า FC แข่ง 9 นัด มี 5 คะแนน และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 18 โชนันเบมเบเล่ แข่ง 9 นัด ยังอยู่ที่ 4 คะแนน มาปิดท้ายกันเช่นเคยที่อันดับดาวซัลโวเจลีก 1 ล่าสุด อันดับที่ 1 ยังคงเป็นไมเคิลโอลุงกาจากคาชิวะเรโซที่ยิงไปแล้ว 10 ประตู ตามมาด้วยอันดับที่ 2 ร่วมมี 2 คนนะครับ เลอันโดจากอุระวะเรดไดมอนด์และเอเวอรันโดสตัมจากคาชิมะเอตเลอร์ที่ยิงไปคนละ 6 ประตูเท่ากัน ส่วนอันดับที่ 4 ร่วมก็มี 2 คนเช่นเดียวกันนะครับ มาโกสจูเนียร์จากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและมูซาชิซูซูกิจากคอนซาดาเล่ซัปโปโรที่ยิงเท่ากันที่ 5 ประตู และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลเจลีก 1 ที่ลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคมนะครับ ส่วนนัดถัดไปจะเป็นนัดที่ 10 ของฤดูกาล โดยจะลงเตะในสุดสัปดาห์หน้า เราจะติดตามโปรแกรมการแข่งขันของนัดที่ 10 แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ